ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິມາຮ້ອງເພງ ເພງສະຫວັນເມືອງລາວເນາະ ເຊີນຮັບຟັງໄດ້ເນາະ ມ່ວນບໍ່ມ່ວນກໍອົດຟັງກັນເນາະ. ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜວ່າເມືອງລາວເສົ້າແລ້ວ ແຕ່ໃຜຊິວ່າມັນຊິໂປ້ບາດລາມ ແຕ່ງສ້າງງວຍປາຍດອກນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ນໍ ໃຜວ່າເມືອງເດີລະແມ່ນລາວເສົ້າ ພີ່ນ້ອງເຮົາເດີລະຢ່າໄປເຊື່ອ ຫາທັດຫຼວງຮຸ່ງເຮືອງຈັ່ງເວົ້າ ຊິໄປເສົ້າເດີແມ່ນຈັ່ງໃດ ແມ່ນບໍ່ແມ່ນບໍ່ ນີ້ເດີ ມອງທางใดก็ยังใสยังเหลี่ยม เทียมทันบ้านนองเมืองผีเทคโนโลยีเด้อละแม่นลุดนา เขื่อนไฟฟ้าสว่างไสว วิไลงามตา นี่เด้อยังอุดมสมบูรณ์สู่มอง คูคลองห้วยห้องน้ำทา ธรรมชาติภูผาป่าไม้ งามหายเบิ่งสะออน อ่อนซ้อนแท้เด โอ้น้องามแท้เดและประเพณีบ้าน ยิ้มหวานเว้ามัวหัวมวน มีแขกไปใช่มาแหลงส่วน บ้านลำสำบายดี นี่คือเมืองลาว โอ้หลวงพระบาง นั้นยังมีมนต์ดลใจ เวียงจันทน์บ่อลีคำไซ ยังพาใจนี่ให้ไหลลง บ่อแก้วเสียงขวาง สาละวันนั้นยังมั่นคง อุดมใสทุ่งไห้งามโล่ง แม่งามโค้งยังคงหลงไหล คำมวลสำเนืองามเหลือไสยาบุรี สวรรค์นาเขตนั้นมีของดีๆพาให้ชื่นใจ แข็งอันตะปือ หัวพันเสกองนั้นไง จำปาสักปากเซแดนใต้ สั่งงามลายเป็นตาหน้าเบิง แดนพงสาลีหลวงน้ำทาป่าเนื้อนั่นหนอ งามแห่งปาดปันปันลอผู้สนอเบิงทายเปิงเซิง โอ้ถิ่นแดนลาวจังไม่งามเป็นตาหน้าเบิง ปานเวียนวังสวรรค์สั้นเทิงมึงมองไปพาให้สุขสันต์สวรรค์เมืองลาว